ย่าทวดมาเตือนในฝันห้ามลงเล่นน้ำ คืนนั้นฝันแบบว่ามีผู้หญิงแก่ๆ หน้าดุๆเนาะ เป็นแบบจีนๆ ตัวขาวๆ ผอมๆ แห้งๆ เลยล่ะ ผมขาวก็มาเตือนเหมือนทำนองว่าห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาดนะ มากำชับตั้ง 2-3 ครั้ง แต่เขาไม่ได้พูดนะ ในฝันผีจะพูดไม่ได้ คือเขาจะสื่อเป็นแบบให้เรารู้แหละว่าเขากำลังเตือนเราว่าห้ามลงเล่นน้ำ คืนนั้นฝันแบบอยู่ในป่าแล้วก็แบบมืด แล้วก็มีแบบเหมือนมีผู้ชายมาดักอยู่ข้างหน้า ผู้ชายตัวใหญ่ๆ ดำๆ ทะมึนทะมึนอะไรแบบเนี้ย พอตื่นมาก็เล่าความฝันให้คุณแม่ฟังเนาะ แล้วก็ถามเขาว่าใครคนแก่ที่ลักษณะแบบเนี้ย คุณแม่บอกอ๋อ น่าจะเป็นคุณย่าทวด ซึ่งเป็นคุณยาย คุณแม่ของคุณยาย ตอนนั้นเรา ตอนเราเกิดท่านเสียไปนานแล้วเราไม่เคยเห็นท่านเนาะ แต่ท่านคงปกปักรักษาลูกหลานคอยคุ้มครอง อ่าฮะ หลังจากนั้น 2-3 วันมันเป็นช่วงลองวีคเอนเนาะ พี่สาวก็จัดทริปไปเที่ยวทะเลพาเด็กๆ สองครอบครัวเนาะ ครอบครัวพี่ชายครอบครัวน้องชายแล้วก็ครอบครัวพี่สาวก็ไปทะเลที่ชะอำกัน จองเป็นบ้านพักแบบพูลวิลล่าหลังใหญ่ แล้วมันก็จะมีแบบสระว่ายน้ำเนาะ มีสไลเดอร์แบบสำหรับเด็กๆเล่นสนุกอะ่ะอ่าฮะ พอไปถึงก็บ่ายๆเนาะเกือบบ่ายๆแล้ว ก็ทำปาร์ตี้มีปาร์ตี้ปิ้งย่างหมึกกุ้งสดเลยเนาะก็ซื้อไปกันเด็กๆก็เล่นน้ำสนุกสนานเพราะมันมีสไลเดอร์ด้วย คือนั่งมองแบบเด็กเด็กๆเล่นกันน่ะเราก็รู้สึกแบบอยากเล่นน่ะ คือโดยที่ลืมนึกถึงคำเตือนในความฝันไปเลย ก็ครึ้มด้วยเนาะก็ลงไปเล่นกับเด็กๆ คืออยากเล่นสไลเดอร์อะพอลงไปก็เล่นได้สักพักหนึ่ง โอ้ my god เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น กระเบื้องริมสระมันแตก แทงตัดมันตัดที่นิ้วอะแบบไม่ใช่นิ้ว คือมันทิ่มลงไปตรงขาขวา แบบเลือดกระฉูดเลยแบบเจ็บมาก ตอนแรกคิดว่าตัวอะไรต่อย แล้วก็รอตั้งนานกว่า